สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอัดคลิปเกม PES บ้างนะครับ ก็ไม่ทำคลิปเกม PES นานแล้วนะครับ มา เปิดแพ็กกันหน่อยนะครับ ก็ เขาว่าเป็นแพ็คสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วนะครับภาคนี้แล้วนะ ก็ แพ็คนี้หลายๆคนก็น่าจะเห็นกันแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ฟอร์มดีมีพี่โดแล้วก็ ที่อยากได้นะมีพี่โดมีเฟอร์รานตอเรสโทมัสปาเต มาติปนะครับ ที่อยากได้นะ ประมาณนี้ โอซิมเพนก็ เฉยๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าได้มาไป4แพ็ค จัดหมด เอาตามตรงที่อัดก็ ไอดีนี่ไม่มีทองเหลืออยู่นะครับ ขออภัยในเสียงเคาะด้วยนะครับ มาครับลุ้นประเทศก่อน ฝรั่งเศส เบอร์โอ้โหฝรั่งเศสไปก่อนแล้วกันครับฝรั่งเศส โอ้โหชื่อ <laughs> ขออภัยจริงครับไม่รู้จักนะครับ แค่ชื่อมาก็ไม่รู้จักแล้วนะ มาต่อที่โอ้โหเลื่อนนานแพ็คที่2ไม่ต้องรีรอครับ ไป ขออังกฤษก่อนเลยครับอังกฤษสเปนนะสองประเทศนี้แล้วก็อิตาลีก็ได้อยู่ สเปนครับ สเปน โอเคครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ เฟอร์รานตอเรสครับผม นัชชาโอเค ได้ครับตัวนี้ได้อยู่ ถือว่า เก๋กูดสเตตันเยอะนะตัวนี้ใครยังไม่มีก็ ต้องมีทองก่อนถึงจะเปิดได้นะครับ <laughs> ยังไม่มีทองก็เปิดไม่ได้อยู่ดีนะครับ ไป แพ็คที่3จะลงอังกฤษไหมจะลงพี่โดเราไหมนะครับ มาเป็น อิตาลีครับอิตาลีก็ได้ลุ้นเป็น โอ้นี่ไงตัวที่ต้องการครับ อัลบาโรโมราต้านะครับอิตาลีก็ได้โมราต้านะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ไม่แย่นะครับแล้วก็เราอยากได้นะครับ ตัวนี้ตันอาจจะไม่เยอะนะพลังอาจจะไม่ได้เท่าไหร่อ่ะพูดง่ายๆแต่ก็ ใช้ได้ ไปครับสุดท้ายท้ายสุดลงอังกฤษต้องมาลุ้นอีกนะว่าจะเป็นมาติปหรือจะเป็นโรนัลโดนะแต่ยังไม่ลงเลยตอนนี้ไป สุดท้ายครับสุดท้าย นี่มาแล้ว โอ้โหลืมครับ เราลืมว่าต้องมาลุ้นได้3ตัวนะครับ <laughs> สวัสดี โทมัสปาเต้ อ๋อ โอเคครับประมาณนี้ครับผมกับเปิดแพ็คนะโอเคเจอกันครับ
โอวิริยาทำไมคนถึงน่ารักอย่างเงี้ยโอวิริยาคุณได้ใจผมไปเลยนะ baby โอวิริยาคุณทำให้ทุกอย่างมันดูสดใสโอวิริยาก็อยากจะมองแต่คุณตรงนี้อยู่เรื่อยไปโอวิริยา is my girl เธอเพียงคนเดียวทำมาเพ้อทำผมหลง